สบายดีท่านขับราตรงสายปริซาเรงิงลาวตอนนี้อยู่ที่ตลาดต้นตาลอยู่ที่จังหวัดสุขนแกน่นมาเที่ยวมาซื้อของมาซื้อเสื้อผ้านะหลังจากที่ประชุมเล้ววาสานซาก,กมาเที่ยวกันนะเรากินข่าวก่อนอันนี้มันรถมีดเลยนี่รถมีดเขาเห็ดเป็นไอ้นะเขาเหดเป็นหานขายของมีเสือขายหลากหลายเลยทีเดียว มารอบก่อนเป็นกลางคืนมะม่ารอบนี้เป็นกลางเวรมาเต็นพอได้เห็นบรรยากาศขายเกือบกันละพวกแพรก็ซ่อมร้อยแปดสิบบาทหากันปะเกือบได้สิบเปอร์เซ็นต์บัตรเจ็บต้องใส่คู่ละสี่ห้าพันตัวตามทุกปัญหาก็ะสันบัตรมันแสบเต็มเก็บเสือในแค่นี้ โตละพันใส่บ่ได้เสือโตลวระลอยอ๋คนนี้งามขันเกิืนี่ราคาถือสายบ่ได้เจ็บขันเสือนี่ล้วค่าแพงใส่บ่ได้สลับกันมูสิมสูสิไปกินเนี่ยงไปกินอาหารทะเลเจ็บท้องเลยหรือว่าไปกินอาหารทะเลบอกมองเข้าไปมากมั้ยเนี่ยกินมใส ตัวน <40 If S 1> oh, ี้อาหารญี่ปุ่นตัวนี้ซูชิซูชิเอาไปนั่งใส่เนึ่งบอสไปนั่งใส่ันบอสมอนนี่วะเป็นโรงเบียบอติมาเหมือนนั้นโอ้มีงานกระคื่นเว้ยมีวงดนตรีเพียบเลย เนี่ยวันนี้มีวงดุนตีมันแร้งในนุกนั้นกันวันสันดีไลยเลยทีเดียวบรรยากาศอาหารเขาสื่อกันเต็มเลยเียบเลยมีหารเบียร์บงช่ง,งมานี่เต้าเอสเดืน 8, อนแปดสองพันสิบเก้าต้นตานมาก,ก็จ